นี่ครับ เครื่องฉีดน้ำนะครับ หรือว่าปั๊มพ่นยานะครับ เครื่องยนต์คูต้า แปดจุดห้า แรงนะครับ ไปพร้อมแพ็คคู่กับรถตีนขาบนะครับ ตัวปั๊มของมารูยาม่านะครับ เอ็ม เอส ห้าหนึ่งศูนย์นะครับ เสื้อดำนะครับ พิมพ์นิยม แรงนะครับ ยังไม่ใส่หัวฉีดเลยนะ มดเก็บสายอัตโนมัติด้วยนะครับ ไฟฟ้า เก่าญี่ปุ่นเลยสวยๆ สตาร์ทกุญแจนะครับ คันนี้ขายแล้วนะครับ ไปสิงห์บุรี ขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านด้วยนะครับ สนใจโทร ศูนย์ แปด เก้า แปด สาม เจ็ด สี่ ศูนย์ หนึ่ง แปด ร้านสมชายบ้านบ่อครับ ติดตามได้ทาง YouTube นะครับ Apichonnoumnaul A P I C H O N Facebook ก็ ไอ แปด นวมนวล ไลน์เซฟเบอร์โทรศัพท์เลยนะครับ ขึ้นชื่อแล้วครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ